ค่ะพี่ทิวจะมาหุ้มเต้าลำโพงนะคะ วันนี้
เตรียมตัวส่งงาน
วันนี้จะส่งงานแล้ว เหลือหุ้มเต้าลำโพงอย่างเดียว แล้วก็เพิ่งหุ้มไปเสร็จอันนึง นี่ สวยงาม นี่วิธีการหุ้มก็จะดึงผ้าให้ตึงๆนะคะ แล้วพี่ทิวก็จะกดเลยอะเป่าร้อนเพื่อให้มันยืดหยุ่นได้ดีเนาะ ว่าลำโพงไอ้เต้าตรงนี้มันจะต้องแบบเนี้ยบ เนี่ย ฝีมือช่างทิวนะเนี่ย เนียบเลยค่ะ ก็จะหุ้มไปอะค่ะ หุ้มไปเรื่อยๆ นี่ หุ้มยากไหมพี่ทิว
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย
ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย ถ้าคนทำเป็นก็จะไม่ยากเท่าไหร่ แต่ถ้าคนทำไม่เป็นเลยมาทำนี่จะโคตรยาก